ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของพ่อเดิม และก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big หนึ่ง เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาแล้วนะครับวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่ Nakarin มีดหมอได้เข้ามาพบปะนะครับนะ อ่าก็ กับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับนะ และที่สำคัญนะครับก่อนอื่นผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวยินดีต้อนรับนะครับทุกๆท่านนะเข้าสู่การเยี่ยมชมอย่างเป็นทางการนะครับนะ เครื่องรางของครูบาอาจารย์นะครับนะอีกครั้งหนึ่งนะ ที่สำคัญนะครับที่ท่านเห็นนะครับอยู่ในหน้ากล้องขณะนี้ก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะ เป็นมีด ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานะครับนะ ก็หากท่านไหนที่ กำลังมองหานะครับนะมีดหลวงพ่อเดิมนะ ก็ผมเองก็ ต้องบอกว่านะครับเป็นสายตรงของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ เครื่องรางก็ ส่วนใหญ่นะครับที่ได้รวบรวมเอาไว้ก็จะเป็น วัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อเดิมนะโดยเฉพาะก็คือมีดหมอนะหรือว่ามีดเทพศาสตราของ ครูบาอาจารย์นะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างนั้นก็จะเน้นเขาเรียกว่าเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะ ถ้าพูดถึงพ่อเดิมนะครับนะก็จะเป็นที่ทราบกันนะครับนะในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพนะ ต้องบอกว่าชื่อเสียงของท่านนั้น ขจรขจายนะครับนะไปทั่วทุกที่ทุกหนทุกแห่งนะครับนะทั้งในและต่างประเทศเลยทีเดียวนะ อ่าก็ วันนี้จะได้นำเอาเป็นมีดเล่มนี้นะครับนะ ส่วนวางไว้ด้านล่างนั้นนะครับก็จะเป็นผ้ารอยเท้านะ ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะ ซึ่งเป็นผ้ารอยเท้าเก่าแก่นะครับนะที่ท่านได้สร้างขึ้นมา ในยุคปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสามนะแปดสิบสอง แปดสิบสามนะครับนะประมาณนี้นะ ก็ เอามาวางให้ท่านได้รับชมไปด้วยนะครับนะแต่ที่จะมาเปิดให้ท่านรับชมจะเป็นมีดนะครับนะขนาดพกพาด้ามไม้ฝักไม้เล่มนี้นะ เอาล่ะครับพอพูดถึงนะครับนะมีดเล่มนี้ก็ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับก็จะหยิบขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนะครับนะเป็นเล่มนี้นะครับนะ มีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะ ก็เฉพาะใบนี้ก็อยู่ประมาณนะครับนะก็คือ สี่นิ้วกว่าๆนะสี่นิ้วกว่าๆนะ รวมด้ามฝักแล้วก็ อาจจะอยู่ประมาณแปดนิ้วนะครับนะไม่ถึงเก้านิ้วดีนะ เป็นมีดไซส์พกพานะ ก็ใครๆก็อยากจะ มีไว้ในครอบครองนะครับนะก็เนื่องจากว่าไปไหนมาไหนก็จะพกพาด้วย ความง่ายนะครับนะสบายนะ อ่านี่นะครับนะก็มาให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้รับชมนะครับนะ อ่าก็เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับนะฝักรัดด้วยหวายนะ อ่าอยู่ สี่ช่วงนะครับนะแล้วก็มี เชือกนะครับที่รัดไว้อยู่ตรงกลางนะของ อ ฝักนะครับนะ นี่นะครับก็เป็นมีดนะครับนะ ยิ่งดูนะครับยิ่งเห็น มนต์เสน่ห์นะครับนะ ก็เป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะ เป็นมีดยุคกลางนะครับนะ ก็มาให้ท่านได้ดูให้ท่านได้รับชมนะครับนะ เอาล่ะครับพอเราดูในส่วนของภายนอกนะครับนะไปแล้วก็ เดี๋ยวจะซูมให้ท่านได้นะครับนะ อ่านรายละเอียดนะครับนะในเรื่องของภายในนะ อ่านี่นะครับก็เป็น นี่นะ อ่าเป็นมีดที่นี่นะครับนะ อ่าเรียกว่าถูก สร้างขึ้นมานะครับนะเป็น มีดขนาดเล็กมีดขนาดจิ๋วนะครับนะ อ่านี่ก็ที่สำคัญนั้นนะครับก็จะ ตรงใบมีดนั้นจะเต็มไปด้วยอักขระนะครับนะเป็นมีดขนาดเล็กเป็นมีดขนาดจิ๋วแต่ก็ ลงอักขระเอาไว้ค่อนข้างที่จะ มากนะครับนะเดี๋ยวเราค่อยไปชมกันนะครับก่อนที่เราจะ ไปดูในเรื่องของ รายละเอียดของอักขระต่างๆก็มาดูในส่วนของ ใบมีดซะก่อนนะครับนะ ลองเข้ามาพิจารณานะครับนะลองเข้ามาดูนะครับนะ มาเห็นแล้วมาดูแล้วก็มาพิจารณาถึงความใช่และไม่ใช่นะ นะครับนะผมว่า ต่อให้ผมบอกว่าดีแค่ไหนนะครับนะบอกว่าใช่แค่ไหนบางท่านก็บอกไม่ใช่บางท่านก็บอกไม่ดีนะ อ่าก็เป็นเรื่องปกติแหละนะครับในเรื่องของมุมมองของแต่ละท่านนะครับนะ อ่าคงจะยากละที่จะให้ทุกคนนั้นเห็นเหมือนกันคิดเหมือนกันทำเหมือนกันนะ อ่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับนะต่างคนต่างมีความเขาเรียกว่ามีมุมมองนะ อ่าก็จึงมีคำกล่าวอยู่ว่าสองคนนั้นโยนตามช่องอีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมนะ อ่าส่วนอีกคนที่เขามีสายตาแหลมคมนะครับนะเขาจะมองมุมไหน อ่าตรงไหนอย่างไรก็จะเห็นเต็มไปด้วยดวงดาวแพรวๆนะครับนะ อ่าก่อนนี้ก็เป็นในเรื่องของมุมมองนะ อ่าคนจึง อ่าเกิดมาเป็นคนจึงชีวิตจึงก็เรียกว่าประสบความสำเร็จไม่เท่ากันไม่เหมือนกันนะครับนะทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่มุมมองนะครับนะ เมื่อมองแล้วนะครับก็ คนที่มองว่าใช่หรือไม่ใช่ก็จะถูกเลือกนะครับนะ จริงๆเขาก็เลือกในสิ่งที่เขาคิดว่าใช่นั่นแหละนะ นะครับนะ คนบางคนก็บอกว่าที่ไม่เลือกก็เพราะไม่ใช่นี่นะก็หมายความว่าจริงๆแทนที่จะได้ของดีไปไว้ในครอบครองนะครับนะแต่ก็มองไม่เห็นนะ มองไม่เป็นว่ากันง่ายนะครับนะ ว่าบางคนมองเห็นกงจักรเป็นดอกบัวบางคนมองเห็นดอกบัวเป็นกงจักรนะ ก็ไม่แปลกนะครับว่าบางคนเนี่ยชีวิตล้มเหลวทั้งชีวิตนะ ก็หาดีไม่ได้เลยนะครับนะก็ไม่ต้องไปโทษใครนะครับนะ ก็เกิดจากมุมมองนะครับนะ ของเรานะก็ ไม่ต้องไปโทษใครเลยนะครับเราเป็นผู้เลือกเองว่ากันง่ายนะครับเหมือนคู่ครองอย่างเงี้ยนะ เราไปโทษใครไม่ได้นะครับเพราะเราเป็นผู้เลือกเองนะ ก็เช่นเดียวกันนะครับนะ ก็เหมือนกับ เราต้องการนะครับจากบูชานะครับ มีดหมอสักเล่มหนึ่งนะครับนะ ผมว่าถ้าไม่จำเป็นแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปฝาก ความหวังไว้กับใครนะครับคนใดคนหนึ่งว่ากันง่ายนะครับอย่าไปคิดว่าอย่าไปคาดว่าเขาจะ เห็นเหมือนท่านคิดเหมือนท่านทำเหมือนท่านนะครับนะมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับเป็นนั้นว่า เมื่อท่านดูว่าใช่แล้วนะครับนั่นแหละครับท่านต้องเป็นผู้เลือกเองนะ ก็หมายเลือกเอาสิ่งที่ดีก็มีประโยชน์ไปไว้ในครอบครองนะครับที่เขามีคำกล่าวอยู่ว่าเขามีสิ่งเลวบ้าง นั้นก็ช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นอย่างน่าดูสิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย และจงมองหาสิ่งดีและดีเพียงส่วนเดียวอย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ยฝึกให้เคยมองจะดีมีคุณจริงนะ เออนะครับก็นะ ก็ให้เป็นเขาว่ามองเห็นว่าใช่แล้วต้องเลือกนะครับนะเป็นผู้ที่เลือกเองนะ อย่าไปฝากความหวังไว้กับใครคนใดคนหนึ่งนะครับนะเมื่อท่านเห็นว่าใช่แล้วนะครับสิ่งนั้นก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่คู่ควรกับท่านแล้วนะ นะครับนะ บางทีสิ่งที่ท่านเลือกไปก็อาจจะไม่ได้คู่ควรกับท่านอื่นนะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่า สิ่งนั้นคือเนื้อคู่ของท่านว่ากันง่ายนะ เอาล่ะครับพอเรามาดูในส่วนของใบนะครับนะเรียบร้อยแล้วเราก็มาดูในส่วนของ อักขระนะครับที่ตอกเอาไว้นะ เรามาดูในส่วนของใบด้านนี้ก่อนนะครับนะ ทั้งหมดจะมีอักขระก็คือเก้าตัวนะครับนะเป็นพุทธคุณเก้านะ ก็จะลงอักขระตรงนี้เอาไว้นะครับตอกเอาไว้อาสังวิสุโรปุสะภูพะนะ นี่นะครับก็จะ ลงพระคาถานะครับนะ พุทธคุณเก้านะครับถือว่าเป็น อักขระที่ ดีที่สุดนะครับต้องบอกว่าอย่างนั้นนะ นะครับนะก็คือ มีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้นนะครับนะบทนี้ก็สามารถที่จะไปใช้ได้ตั้งแต่เมตตามหานิยมไปยันโน่นมหาอุดนะ ขจัดปัดเป่าในเรื่องของภูตผีปีศาจมารร้ายใดๆทั้งปวงนะ ก็ สิ่งที่ คิดร้ายนะครับสิ่งที่ไหนคิดไม่ดีต่อเราก็ผมว่า ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะ ทำอะไรได้เลยนะครับนะ ก็ จะทำให้ เขาเรียกว่าแพ้พ่ายนะครับนะ อ่อนกำลังต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับนะ อ่านี่นะครับด้านนี้ก็จะตอกอสังวิสุโลปุสะภูพะเอาไว้นะ <coughs> นะครับนะส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่งนี่นะ อ่านะครับอีกด้านหนึ่งนะ ก็จะเห็นอยู่นะครับอันนี้จะตอกคำว่านะโมพุทธายะเอาไว้ด้านหน้านะ อ่า ส่วนด้านหลังจะตอกคำว่านะมะพะทะนะครับนะ อ่าการนะมะพะทะนี้ก็ถือว่านะครับนะนะโมพุทธายะด้านหน้านี่จะเป็น อาบทพระคาถาพระเจ้าห้าพระองค์นะครับนะ อ่าเป็นพระคาถาพระเจ้าห้าพระองค์แล้วก็ ส่วนด้านหลังจะเป็นธาตุสี่นะตอกคำว่านะมะพะทะเอาไว้นะ ธาตุสี่ก็เป็น ตัวหนุนนะครับนะ ก็คือไม่ว่าเราจะไปท่องพระคาถาบทไหนก็ตามนะ อย่าลืมนะครับนะ หนุนด้วยธาตุไฟธาตุสี่นะครับนะ ก็คือนะมะพะทะเข้าไปนะ ก็อันนี้เรียนให้ทุกท่านได้ทราบนะครับนะเพิ่มความเข้มขลังเข้าไปนะยกตัวอย่างนะครับเวลาเรา สวดนะครับบทพุทธคุณเก้านะครับนะอาสังวิสุโลปุสะภูพะนะครับก็เติมด้วยนะมาพะทะเข้าไปได้นะครับนะ เพื่อสร้างบทความเข้มขลังให้ มากขึ้นนะครับให้เข้มขลังยิ่งขึ้นว่ากันง่ายนะ เอาล่ะนะครับก็เราดูในส่วนของใบนะครับก็มาไล่ดูในส่วนของกันนะครับนะ กันก็จะเป็นนะครับนะจุดสำคัญนะที่เคยได้ตอกย้ำที่เคยได้เรียนเอาไว้นะครับนะ อ่าจริงๆก็คือมีดหมอนี่ก็ มีอะไรไม่เยอะนะครับนะก็คือมีดก็คือมีดนะครับก็เหมือนมีดว่ากันง่ายนะครับนะแต่ ท่านต้องดูนะครับแล้วก็พินิจพิจารณานะครับนะ มีด ความเก่านะครับนะความ ธรรมชาตินะครับหรือความเป็นจริงนะเข้ามาพิจารณานะ ถึงความใช่หรือไม่ใช่ว่ากันง่ายนะครับนะ อลองดูด้วยมุมมองด้วยสายตาของท่านก่อนนะ กันเป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับนะก็เนื่องจากว่าเป็นจุดที่ได้ บรรจุมวลสารนะครับได้รวบรวมมวลสารเช่นเกศาของหลวงพ่อจะเป็นแผ่นตะกรุดนะ ก็จะถูกเขาเรียกว่าบรรจุนะครับเอาไว้ในกันนะครับเมื่อบรรจุเสร็จก็จะปิดด้วยข้างนะครับนะ แน่นปึ๊กเลยทีเดียวนะ ก็ถือว่าเขาเรียกว่าเป็นจบพิธีว่ากันง่ายนะครับนะ ก็ส่วนด้ามนะครับก็จะเป็น เขาเรียกว่าไม้เนื้อแข็งนะครับนะเป็นไม้เนื้อแข็งนะ เป็น ด้ามอย่างดีนะครับนะ เป็น เขาเรียกว่าเดิมๆนะครับนะมาในสภาพเดิมๆนะมาแบบไหนก็อยู่ในสภาพแบบนั้นนะ ไม่ได้มาเสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับนะ ก็ยังไม่ได้ให้ดูในส่วนของภายในของฝักนะครับนะนี่นะ ก็เก่านะครับนะเก่ามากเลยทีเดียวนะเก่านอกเก่าในว่ากันง่ายนะครับนะ มาเดิมๆนะครับอยู่ในสภาพเดิมๆนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือสิบสี่กับยี่สิบสามวินาทีนะครับนะก็หวังเป็นอย่างยิ่งแหละนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ เมื่อเข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับหากท่านเห็นว่า ในทุกคลิปในทุกวิดีโอนะครับเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการ กดไลค์หรือว่ากดแชร์กดติดตามนะ หรือหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเมื่อท่านชมแล้วนะครับนะเมื่อ ติดตรงไหนนะครับนะ หรือมีข้อสงสัยตรงไหนอย่างไรก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะ ก็ติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นเลยนะครับนะให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกๆคำถาม ของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ